อ่า ใครเห็นเหมือนผมบ้าง คือมันมีวิญญาณร้ายอะครับ วิญญาณร้ายเขามาตีอะไรไม่รู้แถวแถวเนี้ย ดูดิ เอ้าวิญญาณร้ายเลิกตีแล้วโอ้ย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 เห็นไหมเห็นไหมอุ้ยโหชัดเลย โหวิญญาณร้ายเห็นชื่อแล้วเห็นชื่อแล้วตัว S นำหน้าใช่ไหม ใช่ไหมตัว S นำหน้าเห็นแวบๆนั่นออกเก้าเลขเก้านี่คนนี้นะ คนนี้นะ คนนี้เขา ไม่ไม่ไม่ใช่บล็อกสิเราจะ report เขา เออ วิญญาณร้ายนะครับโอ้ยวิญญาณร้าย เออ มันต้อง report อันไหนนะ อืมอันนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่แหละ report ไป น่าวิญญาณร้ายนะมาอยู่ในเกมแบบนี้ น่ากลัวจริงๆเลยเนี่ย ทำได้ยังไง